นายไพฑูรย์ ปัทธรรม ได้ ไถปั่น คลาด นาแปลงนี้เพื่อจะ ทำ นาแปลงนี้ได้เอาปุ๋ย คอก ลงไป ประมาณสิบห้า ถุง แล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์จาปลวก เพื่อจะย่อยสลายทำให้ดิน มีชีวิต แล้วก็จะได้ดำนา อ่าเป็นนาดำ แปลงนี้เป็นนาอินทรีย์ ล้วนๆใช้จุลินทรีย์จาปลวกใช้น้ำหมัก ในการเตรียม ดิน ที่จะ ปักดำในระยะเวลาใกล้นี้ ประมาณ สองสาม วัน ข้างหน้านี้ ชำนาญมาก ชำนาญ คุณไพฑูรย์นี่ทำทำงานละเอียด ขี้วัวผสมกับจุลินทรีย์จาปลวก ซึ่งได้ฉีดพ่นไปแล้วเมื่อกี้นี้นะ ประมาณสองถัง ประมาณสัก สองร้อยลิตร นะ นาแปลงนี้กับขี้วัวก็จะ ย่อยสลายทำให้ดิน มีชีวิต